สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ มาดูพลังงานของพ่อแก่ฤาษีเนาะ ครูอาจารย์ที่บ้านของคุณ หรือว่าที่คุณเคารพนับถือท่านเนี่ย ท่านต้องการจะสื่อสารอะไรจะบอกอะไรถึงคุณบ้างในช่วงนี้นะคะ พลังงานของพ่อแก่ฤาษีครูบาอาจารย์เนาะ ท่านอยากจะสื่อสารอะไร อยากจะบอกอะไรถึงคุณในช่วงนี้ เช่นเดิมนะคะเป็น Random เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดถ้าใคร นับถือศรัทธาในองค์พ่อแก่ฤาษีครูบาอาจารย์ คุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบนะ แต่ถ้าใครไม่เชื่อหรือว่าไม่ได้มีครูบาอาจารย์ หรือว่าไม่ได้นับถือในองค์พ่อแก่ ก็สามารถเลื่อนผ่านหรือปิดคลิปนี้ไปได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของช่องเรานะคะ ใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks นะคะ ใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะคะ ขอพลังงานของครูบาอาจารย์องค์พ่อแก่ฤาษีสื่อสารพลังงานผ่านหน้าไพ่ใบนี้มา หน้าไพ่ชุดนี้มา ว่า ท่านจะสื่อสารอะไร ถึงคุณบ้างถึงลูกศิษย์ลูกหาของท่านบ้างนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะคะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิ นึกถึงองค์พ่อแก่ฤาษีนึกถึงองค์ครูบาอาจารย์อันเป็นที่ตั้งนะคะขอ10ใบก่อนนะปู่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบมาดูกันก่อนเลยว่า องค์พ่อแก่ฤาษีเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยท่านจะสื่ออะไรท่านจะบอกอะไรมันเป็นอย่างไรช่วงนี้นะคะ พลังงานใบที่1เป็นพลังงานของ อัศวินถือไม้ การลงมือทำนะการลงมือทำการ take action ความก้าวหน้า ท่านเล็งเห็นนะสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะสิ่งที่คุณตั้งใจในการกราบไหว้การปฏิบัติการบูชา การคือว่าคุณจะทำอะไรก็ช่างนะคือเหมือนกับว่าในการทำในสิ่งที่ทำเพื่อท่านอะไรอย่างเงี้ยนะท่านเล็งเห็นนะหรือแม้กระทั่งอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำอยู่ท่านยังช่วยนะช่วยเกื้อหนุน นะช่วยเกื้อหนุนช่วยผลักดันให้คุณมีความก้าวหน้ามีความทะเยอทะยานนะมีความมั่นใจนะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะ มาดูพลังงานใบต่อไปนะองค์พ่อแก่ฤาษีเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยท่านจะสื่ออะไรอีก10ถ้วย แน่นอนหลายๆคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้ มีองค์พ่อแก่ฤาษีหรือว่ามีกระทั่งเศียรครู นะที่คุณเคารพนับถือศรัทธาไว้ที่บ้านนะไม่ว่าจะเป็นองค์รูปปั้นหรือว่าเป็นเศียรอะไรอย่างเงี้ยเป็นพ่อแก่เป็นฤาษีเนี่ยคุณมีอยู่ที่บ้านหลายๆคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะหรือว่าไม่งั้นก็คนในครอบครัวของคุณคนหนึ่งคนใดที่เป็นสมาชิกในครอบครัวของคุณมีการนับถือมีการบูชานะกราบไหว้นะองค์พ่อแก่ฤาษีครูบาอาจารย์แน่นอนนะพลังงานของไพ่10ถ้วยความสุขความสมหวัง นะความราบรื่นข่าวดีท่านปกปักรักษาคุ้มครองท่านอยู่กับคุณ อยู่กับคนในครอบครัวของคุณ นะท่านกับคุณเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวซึ่งกันและกันนะหลายๆคนมีติดบ้านเอาไว้หรือคนในครอบครัวมีการครอบครูมีการนับถือองค์พ่อแก่องค์ครูบาอาจารย์นะ10ถ้วยนะพลังงานของพ่อแก่ฤาษีครูบาอาจารย์เนาะท่านจะสื่ออะไรจะบอกอะไรถึงคุณโอ้โหราชาอัศวินเหรียญ นะ คุณจะได้โชค นะใครนะบอกเลย องค์พ่อแก่เนี่ยท่านจะให้โชคนะ บางคนต้องบอกเช่นนี้บางคนมีพ่อแก่อยู่บนรถ นะบางคนมีองค์พ่อแก่เหรียญพ่อแก่หรืออะไรอย่างเนี้ยที่ติดรถอยู่บนรถเนาะอยู่บนรถใช่ไหมดีเป็นมงคลท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะการเดินทางดีประสบความสำเร็จราบรื่นอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วยังจะมีโชคด้วยนะดูเหมือนว่าแม่ย่านางรถนะแม่ย่านางรถของคุณที่มีองค์พ่อแก่มีเหรียญพ่อแก่อยู่บนรถเนี่ย อาจจะให้โชคคุณด้วยนะคะพลังงานที่ดีนะพลังงานแห่งการเงินพลังงานแห่งความโชคดีพลังงานแห่งความก้าวหน้าพลังงานแห่งข่าวดีพลังงานแห่งความสุขพลังงานขององค์พ่อแก่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านแบบมอบสิ่งดีๆให้กับคุณแน่นอนนะพลังงานแห่งสามถ้วย เนาะงานเฉลิมฉลองยินดีเรื่องราวข่าวดีสิ่งดีเกิดขึ้นนะเร็วๆนี้คนที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะคนที่นับถือองค์พ่อแก่นะนับถือครูบาอาจารย์มีพ่อแก่ฤาษีเป็นที่ตั้ง ในการเคารพสักการะเพื่อเป็นครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคุณจะมีเรื่องราวข่าวดีมีเรื่องยินดีมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะการงานจะประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองนะไพ่สามถ้วยคือไพ่แห่งการเฉลิมฉลองไพ่สามถ้วยคือไพ่แห่งข่าวดีไพ่สามถ้วยคือไพ่แห่งเรื่องราวดีๆสิ่งดีความยินดีจะเกิดขึ้น ในดวงชะตาของคุณความยินดีจะเกิดขึ้นนะ ในเขาเรียกว่า ในจังหวะเวลานี้ของคุณนะพลังงานขององค์พ่อแก่เนี่ยท่านบอกว่าเนี่ยสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณปฏิบัติสิ่งที่คุณขอพรสิ่งที่คุณกราบไหว้หรือว่าสิ่งที่คุณแบบมีความเคารพศรัทธาในองค์พ่อแก่เนี่ย ท่านมีความยินดีกับคุณท่านมีความเขาเรียกว่า อิ่มอกอิ่มใจกับคุณแถมกระนั้นเนี่ยท่านยังอาจจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณจะประทานสิ่งดีๆให้กับคุณนะเป็นพลังงานที่ดีนะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จ หน้าที่การงานธุรกิจกิจการสิ่งที่ทำไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรคุณจะทำอะไรนะองค์พ่อแก่บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะ คือได้มันอยู่ในกำมือประมาณนี้เลยเห็นไหมไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาเลยคือความสำเร็จแล้วช่วงเนี้ยถ้าคุณเคยร้องขอเคยขอพรหรือเคยอธิษฐานอะไรต่อองค์พ่อแก่นะท่านบอกเลยเนี่ยลูกจะได้คุณจะได้คุณจะสมหวังคุณจะสำเร็จ ของานได้งานช่วงนี้นะของานได้งานขอออเดอร์ขอนู่นนี่นั่นขอธุรกิจขอกิจการได้นะหรือไปสมัครงานไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้หรือขอให้ตำแหน่งการงานมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองมีการเติบโตในเรื่องการงานได้คุณจะสมหวังคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำหยิบจับทำอะไรก็จะสำเร็จการงานจะปังการงานจะดีนะ คือมันเหมือนกับว่าท่านเนี่ยประทานแบบให้คุณจริงๆนะโอ้โหพลังงานไพ่เปิดมา5ใบเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะมาดูกันต่อเลยว่าองค์พ่อแก่ฤาษีครูบาอาจารย์ท่านจะสื่ออะไรถึงคุณอีกไพ่2ไม้เท้า สิ่งที่คุณรอคอย นะสิ่งที่คุณรอคอยคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ปรารถนาในสิ่งที่รอคอยนะฟังนะคุณกำลังจะได้คุณกำลังจะสมหวังคุณกำลังจะสมปรารถนานะคะแล้วส่วนใครที่มีการติดต่อสื่อสารโซเชียลออนไลน์ต่างๆอาจจะโดดเด่นการต่างประเทศก็จะโดดเด่นนะในช่วงจังหวะเวลานี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เซนส์การสื่อสารระหว่างคุณกับองค์พ่อแก่ฤาษีเนี่ย ในการเขาเรียกว่าการปฏิบัติการสวดมนต์ก็ดีหรือว่าการกราบไหว้การจุดธูปจุดเทียนการขอพรหรือว่าการอธิษฐานถึงท่านก็ดีเนี่ยหรือว่าการถวายนู่นนี่นั่นถึงท่านเนี่ยถึงนะบอกเลยว่าถึงบอกเลยว่าท่านได้รับนะท่านพึงพอใจนะแล้วท่านก็จะประทานเรื่องราวข่าวดีสิ่งดีให้กับคุณด้วยนะมาดูกันต่อองค์พ่อแก่ฤาษีท่านจะสื่ออะไรไพ่5เหรียญขึ้นมา นะคะไพ่5เหรียญขึ้นมาต้องบอกเลยนะในสิ่งที่คุณรอคอยนะถ้าเป็นเรื่องการเงินนะไพ่5เหรียญต้องพูดถึงการเงินก่อนถ้าเป็นเรื่องการเงินนะถ้าเป็นเรื่องการเงินก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าการเงินคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ดีอาจจะไม่คล่องตัวหรืออาจจะไม่มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการเงินเลยหรือไม่ค่อยสมหวังเรื่องการเงินหรือรายรับไม่พอกับรายจ่ายนะคะตรงนี้ท่านบอกเลยท่านจะช่วยนะคุณจะได้แบบเหมือนกับว่าคือมันจะมีเข้ามาให้เพียงพอมันจะดีขึ้นการเงินมันจะดีขึ้นมันจะพอเพียงพอกับรายจ่ายและรายรับก็เข้ามาสมดุลกันนะสิ่งที่คุณรอคอยนะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพ นะคะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพท่านบอกเลยถ้าเป็นเรื่องสุขภาพใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพให้ขอพรกับท่านนะคะขอพรกับท่านนะขอพรกับท่านกับองค์พ่อแก่นะอธิษฐานจิตขอพร หรือว่าใครเคยขอพรกับท่านไว้แล้วเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะเขาบอกว่าคุณจะผ่านมันไปได้มันจะดีขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องสุขภาพมันจะดีขึ้นนะมันจะดีขึ้นขอพรกับท่านกราบไหว้ขอพรอธิษฐานถึงองค์พ่อแก่ฤาษีถึงองค์ครูบาอาจารย์นะมันจะดีขึ้นท่านจะสามารถเขาเรียกว่าท่านจะช่วยเหลือคุณได้ประมาณนี้นะคะไพ่ใบต่อไปพลังงานของไพ่ The Fool นะพลังงานของไพ่ The Fool การเริ่มต้นบางคนต้องบอกอย่างนี้ว่าพลังงานของหลายๆคนไม่หลายคนบางคนห่างเหินนะห่างเหินในการกราบไหว้ห่างเหินในการจุดธูปเทียนห่างเหินในการถวายน้ำหรือในการบูชาต่อองค์พ่อแก่มาสักระยะหนึ่งนะคะบางคนเป็นเช่นนั้น นะถ้าใครเป็นเช่นนั้นคือที่บ้านมีแหละแต่คือช่วงนี้พักเนี้ยห่างๆไปหน่อยนะแม่อะไรทำนองเนี้ยต้องบอกตรงนี้ในการเริ่มต้นนะการเริ่มต้นกราบไหว้การเริ่มต้นปฏิบัติการเริ่มต้นบูชานะทำได้เลยนะสามารถทำได้เลยในช่วงจังหวะเวลานี้ไม่มีปัญหานะสามารถทำได้เลยในช่วงจังหวะเวลานี้ไม่มีปัญหานะคะ The Fool คุณจะได้หลุดพ้น นะพ่อแก่บอกว่าคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างหลุดพ้นจากความยากลำบากอยู่หลุดพ้นจากความยากจนหลุดพ้นจากความยากไร้หรือว่าหลุดพ้นจากสภาวะของสุขภาพร่างกายที่ไม่ดีแล้วได้มีชีวิตที่เขาเรียกว่าเริ่มต้นที่มันสดชื่นสดใสใหม่นะบางคนเนี่ยมีโอกาสช่วงเนี้ยได้เดินทางเพื่อไปเขาเรียกว่ากราบไหว้บูชาหรือเดินทางไปขอพรองค์พ่อแก่ด้วยในช่วงนี้นะ พลังงานไพ่ The Fool การเริ่มต้นพลังงานไพ่ The Fool ความสดชื่นสดใส พลังงานไพ่ The Fool เป็นพลังงานของ ชีวิตที่แบบรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันสบายขึ้นมันเป็นอิสระมากขึ้นพลังงานใบต่อไปเป็นไพ่สามดาบเรื่องอะไรก็ช่างนะองค์พ่อแก่บอกว่าเรื่องอะไรก็ช่างที่คุณรู้สึกว่ามันผิดหวังรู้สึกว่ามันเสียใจหรือว่าเรื่องอะไรก็ช่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันพลาดไปผิดไปนะ คือท่านบอกว่าไม่ต้องเสียใจไม่ต้องรู้สึกผิดหวังไม่ต้องรู้สึกขาดแคลนไม่ต้องรู้สึกน้อยใจนะคือคุณจะ ข้ามผ่านมันไปได้แล้วคุณจะสามารถเขาเรียกว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะอะไรที่เสียไปก็ให้เสียอะไรที่พลาดไปก็ให้พลาดคืออดีตที่มันไม่ดีไม่สวยงามเรื่องราวที่มันอาจ ไม่สบายใจนะท่านให้ปล่อยนะท่านให้ปล่อยแล้วท่านบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ท่านบอกว่า ท่านจะช่วย ส่งสิ่งดีๆคนดีๆมาหรือว่าช่วยส่งอะไรอย่างอื่นมาก็ได้เพื่อเยียวยา รักษาแผลใจให้กับคุณนะแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์คือเรื่องอะไรก็ช่างที่คุณรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจนะท่านบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะให้ปล่อยไปตามจังหวะปล่อยไปตามชะตาปล่อยไปตามเวลาของมันนะท่านบอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เข้าที่เข้าทางคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดชื่นสดใสคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีคุณจะได้เริ่มต้นเขาเรียกว่าเริ่มมีความสุขใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะหรือในการกราบไหว้ในการบูชานะการกราบไหว้บูชาคือคุณอาจจะเปลี่ยนใจหลังจากที่ปล่อยปละละเลยห่างเหินมาสักระยะหนึ่งแล้วคุณอาจจะกลับมาเริ่มในการบูชาจุดธูปจุดเทียนเริ่มมาปฏิบัติเริ่มมาการกราบไหว้ขอพรท่านเนี่ยเริ่มได้ใหม่ไม่ต้องกลัวนะท่านไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรสามารถทำได้เลยเริ่มต้นทำใหม่ได้เลยไม่มีปัญหาท่านบอกมาเช่นนี้นะ อัศวินถือถ้วยเห็นไหมท่านจะส่งเรื่องราวข่าวดีมานะต่อจากนี้เนี่ยคือคุณจะมีสิ่งที่สมหวังสิ่งที่สมบูรณ์สิ่งที่ชื่นใจเกิดขึ้นนะท่านอาจจะส่งแบบถ้าเป็นเรื่องความรักอะก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เคยสมหวังในเรื่องความรักเลยผิดหวังเจอแต่รักที่ไม่ดีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้วเคยไปร้องขอกับองค์พ่อแก่ฤาษีอะไรทำนองนี้อันนี้ยกตัวอย่างเนี่ยท่านจะส่งคนคนหนึ่งมาเยียวยาหัวใจส่งคนคนหนึ่งมาให้มันแบบมันมีความกระชุ่มกระชวยเกิดขึ้น หรือถ้าไม่ส่งมาในรูปแบบนั้นท่านอาจจะส่งแบบ ความโชคดีข่าวดีอะไรมาแทนก็ได้อัศวินถือถ้วย เรื่องราวข่าวดีสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีองค์พ่อแก่ฤาษีเนี่ยท่านสื่อสารมาเนี่ยคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีเรื่องราวข่าวดีสิ่งยินดีเกิดขึ้นกับตัวคุณกับดวงชะตาของคุณ พลังงานไพ่เด็กถือดาบเห็นไหมแล้วก็มาเป็นพลังงานของไพ่แฮงแมนพลังงานของราชาดาบพลังงานของไพ่10เหรียญอ่ะ สิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณรอคอย นะแน่นอนท่านจะให้นะท่านจะทำให้คุณสมหวังท่านจะทำให้คุณสำเร็จท่านจะส่งคุณถึงฝั่งฝันนะประมาณนี้10ถ้วย10เหรียญพลังงานแน่นอนองค์พ่อแก่ฤาษีอยู่ในบ้านคุณ10ถ้วย10เหรียญแน่นอนพลังงานแห่งครูบาอาจารย์ปกป้องคุ้มครองตัวคุณสมาชิกในครอบครัวคุณ ปัญหาเรื่องราวไม่ดีจะคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายคุณเจอปัญหาการเงินหรือเปล่าคุณเจอปัญหาความรักหรือเปล่าคุณเจอปัญหาชีวิตที่มันแบบ ไม่เป็นอิสระหรือว่าไม่ได้ปลดล็อกชีวิตหรือเปล่ามันจะคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างจะดีนะพลังงานไม่ดีจะออกไปจากดวงชะตาของคุณนะพลังงานดีๆจะเข้ามาแทนที่เรื่องราวไม่ดีจะออกไปจากดวงชะตาของคุณเรื่องราวดีๆจะเข้ามาแทนที่พลังงานของพ่อแก่ฤาษีครูบาอาจารย์นะท่านพยายามสื่อสารนะท่านปกป้องคุ้มครองคุณเห็นไหมท่านจะทำให้คุณข้ามผ่านปัญหาเห็นไหม คือท่านจะช่วยคุณรบช่วยคุณสู้ท่านอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณและครอบครัวของคุณจะเหมือนกับว่า มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นอีกครั้งนะ ครอบครัวของคุณจะมีความมั่งคั่งเกิดขึ้นหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้ความร่ำรวยนะมีโอกาสได้รับข่าวดีสมความปรารถนาสิ่งที่รอคอยคุณจะสมหวังอะไรทำนองนี้นะคะพลังงานของพ่อแก่บอกเนี่ยถ้าใครห่างเหินมาสักระยะหนึ่งเนี่ยลองทำดูลองไหว้ดูลองขอพรดู ลองจุดธูปลองขึ้นน้ำลองอะไรดูนะคือท่านยังอยู่ที่บ้านคุณนะอยู่ที่ใจของคุณนะอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาของคุณนะคะลองทำดูหรือถ้าตัวคุณ ไม่ได้บูชาไม่ได้อะไรท่านแต่มีคนหนึ่งคนใดในครอบครัวของคุณ ที่เป็นสมาชิกในบ้านคุณบังเอิญว่ามีบังเอิญว่าไปรับท่านไว้บังเอิญว่าบูชาท่านหรือว่ามีเหรียญหรือว่ามีองค์หรือมีเศียรอะไรอยู่นะที่เกี่ยวกับพ่อแก่ฤาษีเนี่ย แล้วคนในครอบครัวคุณนะเขาอาจจะมาวางไว้เฉยๆไม่ได้ไหว้ไม่ได้อะไรเนี่ยคือคุณลองทำดูเขาไม่ไหว้คุณไหว้ได้นะเพราะว่าครูบาอาจารย์หรือพ่อแก่ฤาษีเนี่ยท่านไม่ได้เลือกว่าใครจะต้องไหว้ท่านท่านไม่ได้เลือกท่านไม่ได้แบ่งเพศแบ่งวัยไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะท่านอยู่ที่ว่าใครนับถือใครศรัทธาท่านทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะใจคุณไปใจคุณศรัทธาใจคุณไหว้ใจคุณปรารถนานั่นแหละท่านรับรู้นะแล้วเชื่อได้เลยถ้าเกิดว่านะถ้าเกิดว่าคุณลองทำดูถ้าคุณบอกว่ามีจริงๆนะแม่เป็นแบบสมมุติว่าเป็นน้องเอามาแต่แว็บน้องก็เอามาตั้งไว้เฉยๆไม่รู้มาจากไหนแต่คืออยู่ในบ้านหนูแหละ แต่ไม่ได้มีใครทำอะไรเลยเพราะว่าไม่รู้แหละคุณลองทำน้ำสักแก้วจุดธูปสัก9ดอกอธิษฐานขอพรนะไหว้บูชานะลองทำดูนะสิ่งดีจะเกิดขึ้นนะคุณอาจจะมีโชคลาภหรืออาจจะมีแบบ ชีวิตที่ดีขึ้นมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นก็ได้นะนี่คือพลังงานขององค์พ่อแก่ฤาษีนะที่อยากจะสื่อสารบอกคุณในวันนี้ขอพลังอำนาจบุญบารมีขององค์พ่อแก่ฤาษี <coughs> จงประทานความสุขสติปัญญาความสำเร็จความฉลาดและญาณอันวิเศษนะและพรอันประเสริฐปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนที่นับถือศรัทธาในองค์พ่อแก่ฤาษีทุกท่านด้วยนะคะโชคดีนะสวัสดีค่ะ